อ้าววันนี้สั่งของ Columbia มานะครับ Columbia มี โปรโมชั่น ส่งฟรีแล้วก็ลดราคานะครับ จริงๆแล้วก็ นานๆจะเห็น Columbia ลดราคาเยอะสักทีนะครับ ถ้าจะช็อป Columbia จริงๆต้องช็อปที่ ที่ outlet ของเขานะครับ โดยเฉพาะใน ประเทศที่เขาผลิตนะครับ เอ้ยเจ้าของผลิตภัณฑ์ ซึ่งข้อดีของการช็อป Columbia ในในไทยก็คือว่ามันจะมีไซส์เอเชียเนาะ สั่งมาสามอย่าง ครับกางเกง ขายาวกางเกงขาสั้นแล้วก็เสื้อ นะครับเดี๋ยวลองดูกัน เสื้อก็ ใส่ได้พอดีนะครับข้อระวังนะครับเวลาสั่งเสื้อออนไลน์นะครับโดยเฉพาะแบรนด์ที่ ไม่ใช่แบรนด์ประเทศเรานะครับต้องเช็คเรื่องของไหล่ของหน้าอกให้ดีนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ย ไซส์ M อาจจะไม่ใช่ M เอเชียนะครับอาจจะเป็น M ยุโรปหรือว่า M อเมริกานะครับ อันนี้ผมสั่งไซส์ S มานะครับต้องเช็คให้ดีนะครับ นี่เป็นกางเกงนะครับผมสั่ง เบอร์ M มาซึ่งรับกับ เอว สามสิบถึงสามสิบสอง นะครับผม เอว สามสิบสอง ก็ พอดีตัวนะครับเป็นถือว่าเป็นกางเกงกีฬา ได้นะครับมาดูรอบๆด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะครับ ก็ตรงนี้เนี่ย ใส่เข้าไปก็จะเห็นมืออย่างนี้นะครับ ผ้านี้เป็นผ้าร่มนะครับปกติผมไม่ ค่อยคุ้นเคยกับเสื้อผ้ากีฬาของแบรนด์ Columbia เท่าไหร่นะครับจะเป็น เน้นเสื้อผ้าเดินป่าเสียจะเป็นส่วนใหญ่นะครับ อันนี้เขาบอกว่าเป็น Omni Shield นะครับส่วนมากเนี่ยเทคโนโลยีของ Columbia ก็จะเป็น Omni นะครับก็แล้วก็ตามด้วยต่างๆอันนี้น่าจะกันฝนนะครับตอนซื้อผมก็ไม่ได้ดูหรอก ราคาอันนี้ตามป้าย สองพันแปดร้อย แต่จริงๆแล้วผมซื้อมา ไม่ถึงพันนะครับ ข้อดีของการซื้อเสื้อผ้า Columbia หรือว่าพวกนี้ในไทยเนี่ยก็คือว่า เราจะได้ไซส์ที่คนเอเชียใส่ได้นะ ถ้าปกติช็อปที่ outlet ต่างประเทศเนี่ยมันก็จะ ต้องหาไซส์เด็กบ้างแหละ <laughs> บางทีผมก็ซื้อของผู้หญิงผมไม่สนใจหรอกเอาที่ใส่ได้เข้าตัวเราแล้วก็สวยๆนะครับ อันนี้คือกางเกงขาสั้นนะครับ เพิ่มเติมนะครับข้างในกางเกงเนี่ยก็จะมีเป็นตาข่ายอย่างนี้ด้วย นะครับก็จะฟิตกับตัว ขาเราข้างในนะครับก็น่าช่วยลดเรื่องของ ความโป๊มั้งผมก็เห็นกางเกงกีฬาผมบางตัวก็มีนะ <laughs> ผมไม่แน่ใจจุดประสงค์เพื่ออะไรนะครับ ส่วนสายก็จะเป็นออกมาข้างนอกแบบนี้นะ ไม่ได้ซ่อนข้างในนะครับ เพราะว่าเขาทำเป็นสีสีไว้สวยๆงามอยู่แล้ว คราวนี้เรามาดูกางเกงขายาวกันบ้างครับ ก็ เอ่อเป็นผ้าแบบเนื้อเดียวกันนะครับ สีก็แบบเดียวกัน อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ผม เอว สามสิบสอง สั่งเบอร์ M มานะครับ ก็ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ ก็ใส่พอดีนะครับ จริงๆไม่ได้กองลงไปเท่าไหร่นะครับ ก็พอดีนะครับ ด้านนี้เนี่ยมันก็จะมี โชว์ด้านหลังเป็นคำว่า Columbia แบบนี้ด้วยนะครับ เนื้อผ้าบาง แบบแนวผ้าร่มนะครับ ซึ่งก็ทำให้เราสามารถที่จะใส่ออก กำลังกายได้ นะครับ หรือว่า ใส่เดินป่าก็ยังได้นะครับ แต่ว่าจริงๆอ่ะ ถ้าเสื้อผ้าเดินป่า Columbia เนี่ยก็จะเนื้อคล้ายๆกันนะ แต่ว่า มันจะมี การตัดเย็บที่เป็นแนวเทคนิคอลมากกว่านี้นะครับ เพื่อป้องกันขาดต่างๆในการเดินป่า แต่นี่ก็ สวยงามครับ ซื้อมาในราคาต่ำพัน อันนี้ เขียนไว้ ที่ สามพันสามร้อย นะ อ่าผมซื้อมาราคาไม่ถึงพันนะครับ โอเคครับ สรุปนะครับ สั่งรอบนี้ก็ได้เสื้อมาหนึ่งตัวนะครับ เสื้อจริงๆคือผ้าธรรมดามาก นะครับ ผ้าเอาจริงแล้ว ผมว่าราคาสูงเพราะแบรนด์ ไอ้คำว่า Columbia นี่แหละครับ กางเกง ขายาวและกางเกงขาสั้นนะครับ อันนี้เนี่ยเป็นผ้าร่มนะ จุดเด่นคือสีสัน ถ้าใครเป็นเด็กสวนกุหลาบผมว่าน่าจะชอบนะ ชมพูฟ้านะครับ ก็เป็น sportswear ของ Columbia นะครับ เบอร์ เอล สามสิบสอง สั่งเบอร์ M ได้นะครับ ส่วน ผมเนี่ยสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง ก็ ความยาวกางเกงเนี่ยถือว่าพอดีนะครับ ส่วน เอล สามสิบสอง สูง หนึ่งร้อยสิบสอง อันนี้ก็จะเหนือเข่าตามรูปที่ให้เห็นไปนะครับ อันนี้คือข้อดีของการสั่ง Columbia ในไทยนะครับ ก็จะได้ ไซส์ ของ คนเอเชียหรือว่าคนไทยนะครับ ถ้าเราไปซื้อตาม outlet ต่างประเทศโดยเฉพาะแถบอเมริกาอะไรพวกนี้นะครับ ราคาถูกช้อปปิ้งมัน แต่ว่าไซส์ต้องเลือกให้ดีนะครับ สำหรับ Columbia